ในข้อที่สี่นะครับข้อสอบคณิตมีสองฉบับทั้งสองฉบับมีสี่สิบข้อเหมือนกันนะ บอกว่า มนัสทำฉบับแรกได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบคะแนน ทำฉบับที่สองได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของคะแนนเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนอยากรู้ว่ามนัส สอบได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นคะแนนเต็มสองฉบับรวมกัน ก็เท่ากับแปดสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบก็สองร้อยคะแนน ทำฉบับที่หนึ่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบคะแนน เจ็ดสิบห้าส่วนร้อยคูณด้วยแปดสิบ ก็หกสิบคะแนน แล้วก็ทำฉบับที่สองได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน ก็อีกแปดสิบสี่คะแนน เพราะฉะนั้น ทำคะแนนสองฉบับได้รวมกัน ฉบับแรกได้หกสิบฉบับที่สองได้แปดสิบสี่ รวมกันก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จากคะแนนเต็มสองร้อย เพราะฉะนั้น ทำคะแนนได้เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จากสองร้อย ต้องการค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไป ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ